สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ เข้าสู่ Unit 3 What are you wearing? Let's go. เปิดหนังสือไปที่หน้า 35 หัวข้อที่ 1 Smart Start. Match the words to the pictures นะครับ ให้โยงเส้นคำศัพท์นะครับ ให้ตรงกับรูปภาพนะครับดูนะครับ เรามีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกนะครับ ให้นักเรียนดูที่สีแดงนะครับสีแดงตัวนี้นะครับ a belt ออกเสียงพร้อมกันนะครับ a belt belt เข็มขัดนะครับ Next word number two ออกเสียงพร้อมกัน a shirt a shirt S H I R T a shirt a shirt หมายถึงเสื้อแขนสั้นนะครับ เสื้อแขนสั้น เสื้อแขนสั้น มีกระดุมนะครับ เสื้อแขนสั้นมีกระดุม Shirt ชอเออท shirt นะครับ ต่อไปนะครับ สีชมพูนะครับ Next word a blouse ออกเสียงพร้อมกัน a blouse a blouse หมายถึง เสื้อ สุภาพสตรี เสื้อสุภาพสตรีนะครับ blouse blouse นะครับคำต่อไปครับ a bow ออกเสียงพร้อมกัน a bow a bow a bow แปลว่า โบผูก โบผูกเสื้อนั่นแหละครับนะครับ bow นะโอเค ต่อไปนะครับ เรามาดูที่ด้านล่างนะครับคำนี้นะครับคำสีแดงด้านล่างนะครับคำแรก shorts shorts short แปลว่า กางเกงขาสั้น Short นี่คือคำอ่านนะครับ ส่วนด้านล่างคือคำแปลนะครับ คำต่อไป next word shoes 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 แปลว่า รองเท้า shoes shoes คำต่อไปนะครับ socks ออกเสียงพร้อมกัน socks socks แปลว่า ถุงเท้า ซอคอ sock สอเสือกลันนะครับ socks เติม s เพราะว่ามีสองข้างนะครับ และคำสุดท้ายนะครับคำสุดท้าย a skirt ออกเสียงพร้อมกัน a skirt a skirt แปลว่า กระโปรงกระโปรง skirt กระโปรง alright.